สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับคุณไอรดาวันโมคพาและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ค่ะข่าวเด่นที่น่าสนใจในวันนี้นะคะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะได้มอบป้ายรับรองมาตรฐานโรงเรียนต้านยาเสพติดนะคะส่วนด้านการเฝ้าระวังพื้นที่สาธารณะหลังสถานทูตนะคะในการแจ้งเตือนการก่อการร้ายในภาคอีสานจังหวัดอุบลราชธานีก็มีการประชุมดำเนินการนะคะส่วนบรรดาคู่รักแห่จดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักอย่างคึกคักค่ะติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าสโมสรโรตารี่ญี่ปุ่นมอบรถดับเพลิงที่อำเภอใดค่ะ มีสองตัวเลือกนะคะ คือข้อหนึ่งอำเภอเขมราช ข้อสองอำเภอน้ำยืน ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวนสองที่นั่งค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี จัดพิธีมอบป้ายรับรองมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด และเข็มเชิดชูเกียรติตามโครงการโรงเรียนต้นแบบ และโรงเรียนเครือข่ายมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายสุรพลสายพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานมอบป้ายและเข็มเชิดชูเกียรติ โรงเรียนตามโครงการ โรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติด และโรงเรียนเครือข่ายมาตรฐาน ระบบต้านยาเสพติด จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ณ ห้องประชุมโอท็อปเซ็นเตอร์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับโครงการดังกล่าวได้มีการดำเนินงานโดยสำนักงานอาสาสภากาชาด สภากาชาดไทยร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการตรวจประเมินโรงเรียนต้นแบบต่างๆ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมีโรงเรียนที่ผ่านการประเมินและได้รับมอบป้าย รับรองมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดจำนวน เก้า โรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนประทุมพิทยาคม โรงเรียนเกษมศรีมาวิทยาคาร โรงเรียนศรีประทุมพิทยาคาร โรงเรียนมัธยมตระการพืชผล โรงเรียนบ้านยางลุ่ม โรงเรียนศรีเมืองใหม่วิทยาคาร โรงเรียนนาสวงวิทยา โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ และโรงเรียนหนองบ่อสามัคคีวิทยา นอกจากนี้ยังมีการมอบเกียรติบัตรผู้ตรวจเยี่ยมและผู้แทนโรงเรียนเครือข่ายต้านยาเสพติดจำนวน เจ็ดสิบสาม โรงเรียน และมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมในโครงการดังกล่าวแก่โรงเรียนต้นแบบจำนวน สิบ ทุนอีกด้วย สำหรับโรงเรียนโครงการโรงเรียนต้นแบบมาตรฐานระบบการต้านยาเสพติดมีหลักการสำคัญของการดำเนินการ คือต่อต้านยาเสพติดมิใช่เรื่องของโรงเรียนเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของการประสานเครือข่าย ระหว่างโรงเรียนครอบครัวและชุมชน ดำเนินงานได้มีความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน นอกจากมีคนดีมีคุณภาพแล้วต้องมีระบบการทำงานที่มีมาตรฐานด้วย ส่วนการดำเนินงานในโรงเรียนต้องเกิดขึ้นจากการร่วมมือร่วมใจของบุคลากรในโรงเรียนทั้งสามระดับ คือระดับผู้บริหารระดับครูแกนนำและนักเรียน และมีกิจกรรมคุณภาพที่สามารถพัฒนานักเรียน ให้มีภูมิคุ้มกันต่อต้านยาเสพติด มีจิตใจที่เข้มแข็ง สามารถต่อสู้กับยาเสพติดที่มายุ ยั่วยวนยั่วยุได้ด้วยตนเอง
ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้เฝ้าระวังในพื้นที่สาธารณะจับตาชาวต่างชาติหลังสถานทูตแจ้งเตือนก่อการร้ายในภาคอีสานหน่วยงานงานความมั่นคงจังหวัดอุบลราชธานีได้ประชุมจับตาแหล่งล่อแหลมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวสถานีรถไฟรวมไปถึงสนามบินค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา หลังสถานทูตต่างชาติแจ้งเตือนหลายจังหวัดของไทยตกเป็นเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้าย โดยให้หน่วยข่าวกรองจับตาความเคลื่อนไหวของคนต่างชาติที่มาจากประเทศตะวันออกกลางเป็นพิเศษ หลังเกิดเหตุระเบิดและสถานทูตต่างชาติออกมาเตือนจุดล่อแหลมที่ตกเป็นเป้าโจมตีของกลุ่มก่อการร้ายในประเทศไทยล่าสุดนายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเรียกประชุมหน่วยงานความมั่นคงเพื่อปรับแผนวางกำลังป้องกันการก่อการร้ายตามแหล่งท่องเที่ยวสถานีรถโดยสารและสนามบินนานาชาติที่ชาวต่างชาติเข้ามาใช้บริการเพราะจะเป็นเป้าหมายที่คนร้ายเลือกใช้เป็นที่ลงมือโจมตีด้วยระเบิดโดยในการประชุมหน่วยงานความมั่นคงของจังหวัดอุบลราชธานีได้ยกระดับการเฝ้าระวังจุดล่อแหลมเป็นระดับสีเหลืองระดับหนึ่งคือให้มีกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งในและนอกเครื่องแบบกระจายอยู่ตามจุดสำคัญตามที่กล่าวมาพร้อมเพิ่มความถี่ในการตรวจตราสิ่งต้องสงสัยระมัดระวังหีบห่อที่ถูกนำมาวางไว้โดยไม่มีเจ้าของหากพบสิ่งของต้องสงสัยเจ้าหน้าที่หน่วยพิสูจน์วัตถุระเบิดจะต้องเป็นผู้เข้าตรวจสอบเพื่อลดความรุนแรงหากวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวเป็นระเบิดที่ผู้ก่อการร้ายนำมาวางไว้ขณะเดียวกันให้เจ้าหน้าที่ข่าวกรองจับตาดูความเคลื่อนไหวของคนต่างชาติโดยเฉพาะที่เป็นคนมาจากประเทศกลุ่มตะวันออกกลางที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดเป็นกรณีพิเศษด้วยสำหรับระดับการเตือนภัยของจังหวัดในครั้งนี้ใช้ปฏิบัติจนกว่าแนวโน้มสถานการณ์เกี่ยวกับการก่อการร้ายจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางต่างๆ
ค่ะทางด้านคณะทันตแพทย์กลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีลงพื้นที่โรงเรียนอุบลวิทยาคมเพื่อตรวจรักษาฟันให้เด็กในเครือข่ายหลักประกันสุขภาพโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ยิ้มสดใสเด็กไทยฟันดีค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา คณะทันตแพทย์กลุ่มงานเวชกรรมสังคมโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีได้ลงพื้นที่โรงเรียนอุบลวิทยาคมตามโครงการหน่วยทันตกรรมขออภัยค่ะหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ในโรงเรียนประถมศึกษาปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า ยิ้มสดใสเด็กไทยฟันดี เพื่อทำการตรวจรักษาสุขภาพฟันของเด็กนักเรียนในโรงเรียน รวมทั้งการให้ความรู้นักเรียนเพื่อการรักษาสุขภาพฟัน ทั้งในโรงเรียนในลักษณะรุ่นพี่เฝ้าดูแลรุ่นน้อง ให้แปรงฟันหลังอาหารและที่บ้าน คือไปบอกต่อคนในครอบครัว เพื่อกระตุ้นจิตสำนึกการรักษาสุขภาพฟัน ให้เกิดขึ้นในสถาบันครอบครัว ทันตแพทย์ไทยดิษชาติชาติกิตติคุณวงศ์ ทันตแพทย์ชำนาญการพิเศษ กลุ่มงานเวชกรรมสังคม โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ได้กล่าวว่า กลุ่มงานเวชกรรมสังคมร่วมกับศูนย์แพทย์ชุมชน ในเครือข่ายโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ได้จัดทำโครงการหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่ ในโรงเรียนประถมศึกษา มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยจะออกให้บริการตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์ของสัปดาห์ เพื่อเฝ้าระวังทันตกรรมสุขภาพของนักเรียนในเขตรับผิดชอบจำนวน สี่สิบสาม โรงเรียน โดยการตรวจสุขภาพช่องปากนักเรียน และบริการทันตกรรมตามปัญหาตามปัญหา ได้แก่ถอนฟัน อุดฟัน ขุดหินปูน ให้บริการป้องกันโรคฟันผุ ฟันแท้ผุ โดยการเคลือบหลุมร่องฟัน ในฟันกรามแท้ซี่หนึ่งและสอง พัฒนาทักษะส่วนบุคคลแก่นักเรียน สนับสนุนและส่งเสริม ให้โรงเรียนจัดกิจกรรมด้านการส่งเสริมทันตกรรมสุขภาพ การจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการส่งเสริมทันตกรรมสุขภาพ เพื่อควบคุมโรคฟันผุและโรคเหงือกอักเสบในเด็กก่อนวัยเรียน และเด็กประถมวัย
ปวดหรือว่ามีปัญหาโรคฟันก็คืออาจจะต้องขาดเรียนเพื่อเพื่อที่จะไปรับการรักษา ซึ่งใช้ระยะเวลา ระยะเวลายาวนาน ถ้าเราออกนี้ก็คือเราสามารถทำให้บริการได้เยอะขึ้น แล้วก็เด็กก็จะไม่เสียเวลาเรียนนะครับ ก็สามารถที่จะเรียนได้ตามปกติ
ทางด้านสโมสรโรตารี่จากประเทศญี่ปุ่นได้ร่วมกับสโมสรโรตารี่อุบลราชธานีได้มอบรถดับเพลิงให้กับเทศบาลเทพวงศาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สโมสรโรตารี่โกซุโอะจากประเทศญี่ปุ่นมอบรถดับเพลิงให้เทศบาลตำบลเทพวงศาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี โดยนำรถดับเพลิงมามอบให้เทศบาลเทพวงศาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีต่อกันและใช้ให้เป็นประโยชน์ในราชการที่หอประชุมเทศบาลตำบลเทพวงศาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนายอลงกตแสวงสุขนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเทพวงศาได้จัดพิธีต้อนรับและรับมอบรถดับเพลิงจากสโมสรโรตารีโกซุโอะจากประเทศญี่ปุ่นโดยการนำของนายคอราชุมาซาฮิโร่ประธานคณะสโมสรโรตารี่ญี่ปุ่นโดยมีชาวอำเภอเขมราฐจากหลายตำบลร่วมแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยานของการมอบในครั้งนี้ด้วยนายคอราชุมาซาฮิโร่ประธานคณะสโมสรโรตารี่โกซุโอะประเทศญี่ปุ่นกล่าวกล่าวว่าประธานสโมสรโรตารี่ญี่ปุ่น รถคันนี้เป็นรถยี่ห้อโตโยต้าแลนด์ครูเซอร์ทะเบียนบลสี่ศูนย์แปดสี่อุบลราชธานี เป็นรถที่ปลดระวางแล้ว แต่อุปกรณ์และเครื่องอย่างฟิตและแข็งแรง พร้อมที่จะใช้งานต่อได้อีกหลายปี ถึงแม้จะไม่ใช่รถใหม่ชนิดแกะกล่อง แต่ก็เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ และมีน้ำใจที่ดีต่อกัน หวังว่าการมอบรถดับเพลิงให้แก่ชาวอำเภอเขมราฐในครั้งนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างชาวประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
คู่รักเมืองอุบลแห่จดทะเบียนสมรสคึกคักค่ะเชื่อว่าหากการหากจดทะเบียนในวันวาเลนไทน์นะคะความรักจะยืนยาวค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกาค่ะที่ห้างโรบินสันยิ่งยงอุบลราชธานีได้มีคู่รักจำนวนมากนะคะทยอยเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมจดทะเบียนสมรสในวันแห่งความรักที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีร่วมกับโรบินสันยิ่งยงจัดขึ้นพร้อมจัดรายการพิเศษมอบเป็นของขวัญมากมายทั้งการถ่ายภาพคู่สมรสฟรีจากสตูดิโอชั้นนำและการรับของขวัญหลายรายการโดยคู่รักหลายคู่ค่ะที่ถือฤกษ์ดีมาจดทะเบียนสมรสในวันนี้ได้กล่าวว่าอยากให้เป็นวันเริ่มต้นชีวิตคู่ที่ถูกต้องตามกฎหมายแม้จะใช้ชีวิตสามีภรรยาอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ตามในขณะที่อีกหลายคู่บอกว่าวันแห่งความรักเป็นวันที่ทั่วโลกได้แสดงความรักให้แก่กันเพื่อจะได้แสดงความเพื่อจะได้ร่วมกันสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัวพร้อมเชื่อว่าจะเป็นวันเริ่มต้นที่สร้างครอบครัวให้มีความเข้มแข็งปราศจากเรื่องร้ายๆได้สำหรับการจดทะเบียนสมรสนั้นเป็นความประสงค์ของคู่รักที่จะเริ่มต้นชีวิตคู่โดยถูกต้องตามกฎหมายในวันวาเลนไทน์ซึ่งเป็นโอกาสที่จะได้แสดงความรักความจริงใจและการให้เกียรติซึ่งกันและกันอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีแก่สถาบันครอบครัว ทั้งนี้ในส่วนของหลักฐานที่ต้องนำไปแสดงในการจดทะเบียนได้แก่บัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของคู่สมรสหากเคยจดทะเบียนสมรสมาก่อนต้องแสดงหลักฐานการหย่าหรือใบมรณบัตรกรณีคู่สมรสเสีย กรณีคู่สมรสเดิมเสียชีวิตคู่สมรสที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะต้องนำบิดาและมารดามาให้ความยินยอมด้วยการจดทะเบียนสมรสของคนไทยกับชาวต่างชาติอื่นต้องมีหนังสือรับรองจากสถานทูตหรือสถานกงสุลซึ่งแปลว่าซึ่งแปลเป็นภาษาไทยและผ่านการรับรองจากสถานทูตและกรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศเสียก่อนทั้งนี้ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันแห่งความรักและคู่รักจำนวนมากค่ะนิยมจดทะเบียนสมรสในวันดังกล่าวเพราะเชื่อว่าจะทำให้ชีวิตคู่ยืนยาว
การค้าไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวด้านอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญคึกคักนะคะ ทำให้เงินสะพัดวันละกว่า สามถึงห้า ล้านบาท วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายภูลจิตใจวัด รองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ กล่าวว่าตลาดนัดไทยลาวทางด้านอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญในช่วงหน้าแล้ง เป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนชาวลาวเข้ามาจับจ่ายซื้อสิ่งของไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มนวม ปุ๋ยใส่ข้าวในนาปรัง น้ำมันเชื้อเพลิง และของใช้ประจำวันต่างๆ เป็นจำนวนมาก และชาวลาวยังนำอาหารป่ามาจำหน่ายทางฝั่งไทยด้วย ไม่ว่าจะเป็นปลาโขง ไข่มดแดง จิ้งหรีด จิโป่ม แมงกินูน และแมงจีซอน เป็นต้น สร้างความคึกคักในตลาดนัดไทยลาวเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ จะมีประชาชนชาวลาวข้ามโขงมาหาซื้อมากมาย ขณะนี้ทั้งสองฝั่งไทยลาว ทางเทศบาลชานุมานก็ได้เตรียมการเปิดด่านการค้าถาวรขึ้นในอีกไม่ช้า ซึ่งจะก่อให้เกิดผลดีกับทั้งสองประเทศในการติดต่อแลกเปลี่ยนซื้อขายสินค้าซึ่งกันและกัน ทำให้เงินสะพัดในวันหนึ่งไม่น้อยกว่าวันละ สามถึงสี่ ล้านบาท
ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคอีสานค่ะเตือนประชาชนเตรียมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะป้องกันการเจ็บป่วยขณะที่เกษตรกรควรวางแผนในการใช้น้ำที่สำรองไว้ให้มีประสิทธิภาพเพื่อมีน้ำไว้ใช้ตลอดช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีคาดหมายลักษณะอากาศใน เจ็ด วันข้างหน้า สิบห้าถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การคาดหมายบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางระลอกใหม่จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์จะมีคลื่นลมกระแส คลื่นกระแสลมตะวันตก เคลื่อนปกคลุมภาคเหนือลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันรวมทั้งจะเกิดอากาศร้อนอบอ้าวในช่วงกลางวันโดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งถึงเป็นแห่งๆส่วนมากทางตอนล่างของภาคข้อควรระวังในช่วงนี้ค่ะประชาชนได้ระมัดระวังด้วยอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น และคลื่นความร้อนตลอดระยะนี้เอาไว้ด้วยนะคะส่วนผลกระทบต่อการเกษตรระยะนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเกษตรกรควรดูแลสุขภาพให้แข็งแรงเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยเนื่องจากร่างกายปรับตัวไม่ทันโดยเฉพาะในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์จะมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้เกษตรกรควรป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับพืชผลทางการเกษตรรวมทั้งหลีกเลี่ยงการการตากผลผลิตทางการเกษตรไว้กลางแจ้งเพราะจะเปียกชื้นเสียหายอันหนึ่งระยะนี้แม้ว่าจะมีฝนตกแต่มีปริมาณไม่มากเกษตรกรควรวางแผนการใช้น้ำที่สำรองไว้ให้มีประสิทธิภาพเพื่อจะได้มีน้ำใช้ตลอดช่วงฤดูแล้งเข้ามาอย่างเต็มตัวในเร็ววันนี้ค่ะ
อุบลราชธานี เอฟ ซี ฟอร์มดุนะคะเอาชนะมุกดาหารซิตี้ไป สองประตูต่อศูนย์ในเกมนัดอุ่นเครื่องที่สนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามกีฬาโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีมีการแข่งขันฟุตบอลแมตช์อุ่นเครื่องระหว่างทีมพยัคฆ์ร้ายแห่งลุ่มน้ำแห่งลุ่มน้ำมูลอุบลราชธานี เอฟ ซี ในชุดสีเขียวเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมนาคราชพยองมุกดาหารซิตี้ในชุดสีแดงซึ่งถือเป็นการเตรียมทีมสู้ศึกฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือฤดูกาล สองพันสิบสอง ทั้งสองทีมซึ่งในวันนี้ทีมอุบลราชธานี เอฟ ซี มีนายพงศักดิ์มูลสารประธานสโมสรนายณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์ผู้จัดการทีมให้เกียรติมาร่วมชมการแข่งขันพร้อมให้กำลังใจนักกีฬาในครั้งนี้ส่วนทีมมุกดาหารซิตี้นำโดยนายราชันโภคสวัสดิ์ผู้จัดการทีมในนัดนี้ทีมอุบลราชธานี เอฟ ซี โค้ชแกะณัฐพรมหาราชได้พักนักเตะตัวหลักไว้หลายตำแหน่งและส่งผู้เล่นสำรองลงทำการแข่งขันเพื่อเป็นการให้โอกาสนักเตะบางคนได้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นขณะที่ทีมมุกดาหารซิตี้สุภชนัทปาลกวงศ์ผู้ฝึกสอนจัดทัพผู้เล่นที่ดีที่สุดลงทำการแข่งขันเริ่มเกมครึ่งแรกทั้งสองทีมยังคงประคองเกมยังไม่กล้าเปิดเกมรุกมากนักและเป็นทางฝั่งอุบลราชธานี เอฟ ซี ที่เกือบจะได้ประตูในช่วงท้ายเกมแต่ก็ไม่ผ่านแนวรับของทีมมุกดาหารซิตี้ที่ช่วยกันตัดเกมไปได้จบเกมครึ่งแรกเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์จากนั้นครึ่งเวลาหลังทั้งสองทีมต่างก็มีการปรับทัพผู้เล่นในหลายตำแหน่งเป็นทางฝั่งอุบลราชธานี เอฟ ซี ที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ห้าสิบแปดจากการเข้าชาร์จในเขตโทษของวัชรพลแสวงเพชรศูนย์หน้าตัวเป้าที่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงไปไม่นานหลังจากที่เสียประตูมุกดาหารซิตี้พยายามเปิดเกมแรกจากจังหวะวางบอลยาวตัดแนวรับของอุบลราชธานี เอฟ ซี แต่ก็ยังไม่สำเร็จจากนั้นรูปเกมในช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายถือว่าทั้งสองทีมเล่นบอลกันหนักจนผู้ตัดสินต้องเบรกเกมหลายครั้งจนกระทั่งนาทีที่ เจ็ดสิบห้า วัชรพลแสวงเพชรของอุบลราชธานี เอฟ ซี ก็มาทำประตูที่สองของตัวเองให้ทีมขึ้นนำมุกดาหารซิตี้เป็นสองประตูต่อศูนย์หลังจากที่เสียประตูที่สองมุกดาหารซิตี้ก็ไม่มีอะไรจะเสียต่างก็เปิดเกมรุกต่อเนื่องแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้จบการแข่งขันทีมอุบลราชธานี เอฟ ซี สามารถเอาชนะทีมมุกดาหารซิตี้ในเกมอุ่นเครื่องในบ้านของตนเองได้สองประตูต่อศูนย์ค่ะ
ติดตามกันต่อกับราคาอาหารสดกันที่ตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ แปดสิบสอง บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ หกสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละ เก้าสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละ แปดสิบห้า บาท ส่วนผักสดกับผักคะน้าราคากิโลกรัมละ สิบ บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ สิบห้า บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทค่ะ
ติดตามกันต่อกับพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปด นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียสวันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่นาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที ไปดูสภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามค่ะ ที่กรุงฮานอยอุณหภูมิ สิบเก้า องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีฝนตกพรำ ทางทิศตะวันออกของประเทศมีความเร็วลมที่ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันออกของประเทศมีความเร็วลมที่ เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปิดท้ายกันที่ประเทศลาวค่ะ ที่นครเวียงจันทร์ อุณหภูมิ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆปกคลุมเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาคปกติจำหน่ายใบสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาคการศึกษาสำหรับบุคคลทั่วไปจำหน่ายใบสมัครบัดนี้ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอบถามรายละเอียดและซื้อระเบียบการได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โทร ศูนย์ สี่ ห้า ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ จังหวัดอุบลราชธานีกำหนดจัดงานวันนัดพบแรงงานและมหกรรมอาชีพประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีการจัดเตรียมตำแหน่งงานว่างรองรับผู้ว่างงานและผู้ที่ต้องการจะเปลี่ยนงาน ผู้สนใจสามารถร่วมรับสมัครและสัมภาษณ์งานในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศูนย์โอท็อป จังหวัดอุบลราชธานี ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี เลขที่ หนึ่งศูนย์เก้า หมู่ แปด ถนนเลี่ยงเมืองอุบลศรีสะเกษ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร ศูนย์ สี่ห้า สองศูนย์หก สองสองหก ถึง แปด ต่อหมายเลข หนึ่งห้า หรือ หนึ่งเจ็ด กรมการจัดหางานร่วมกับสมาคม ไอ เอ็ม ประเทศญี่ปุ่น จะดำเนินการรับสมัครและคัดเลือกคนไทยไปฝึกงานประเทศญี่ปุ่น โดยผ่านองค์กร ไอ เอ็ม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครั้งที่หนึ่ง ระยะเวลาในการฝึกงาน หนึ่ง หรือ สาม ปี ในเดือนแรก ผู้ฝึกงานจะได้รับเบี้ยเลี้ยงประมาณ สามหมื่นสองพันแปดสิบ บาทต่อเดือน โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดอุบลราชธานี เลขที่ หนึ่งศูนย์เก้า หมู่ที่ แปด ถนนเลี่ยงเมืองอุบลศรีสะเกษ ตำบลแจระแม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โทร ศูนย์สี่ห้า สองศูนย์หก สองสองหก ถึง แปด ต่อ หนึ่งห้า หรือ หนึ่งเจ็ด โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมหรือค่าสมัครใดๆทั้งสิ้น บริษัทราชธานีเคเบิลทีวี รับสมัครผู้สื่อข่าวภาคสนามจำนวนหนึ่งอัตรา คุณสมบัติสามารถใช้กล้องวิดีโอได้ สนใจติดต่อบริษัทราชธานีเคเบิลทีวี หนึ่งสามสอง ถนนชยางกูล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร ศูนย์สี่ห้า สองหกห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามค่ะที่ถามคุณผู้ชมไปว่าสโมสรโรตารี่ญี่ปุ่นนะคะมอบรถดับเพลิงที่อำเภอใดสำหรับคำตอบที่ถูกต้องค่ะคือข้อหนึ่งอำเภอเขมราชนะคะวันนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยติดต่อรับของรางวัลนั้นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้สองที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
นอกจากนี้บริษัทยังขอเชิญประชาชนทั่วไปนะคะ ร่วมส่งภาพถ่ายและเรียงความเข้าร่วมประกวดในหัวข้อวันวานเมืองอุบลนะคะ ภาพและเรียงความที่ได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศก็จะได้รับรางวัลเป็นเสื้อยืดจาก RTV และในรอบหนึ่งเดือนจะมีการคัดเลือกให้ได้รับเงินรางวัลอีกจำนวน ห้าร้อย บาทด้วยนะคะ ส่วนท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณเนวาดารักคุณ รวมไปถึงห้างยิ่งเจริญศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจร และก่อนออกจากบ้านในวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง สี่ จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง ซี ซี ที วี นะคะ และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะเราทั้งสองคนพร้อมทั้งทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ